ผยสเปคล่าสุด Samsung Galaxy M ยี่สิบสอง ให้จอ Super AMOLED เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แบตจัดหนัก หกพัน มิลลิแอมป์อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ มีข้อมูลเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M ยี่สิบสอง ล่าสุดก็ได้มีการเผยข้อมูลสเปค ราคา รวมถึงการเปิดตัวออกมาเพิ่มเติมอีกด้วยครับ โดยแหล่งข่าวที่ต่างประเทศเผยว่า Samsung Galaxy M ยี่สิบสอง ได้มีหน้าจอ support บนเว็บไซต์ทางการของประเทศรัสเซียแล้วครับ จึงเป็นไปได้ว่าจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ พร้อมทั้งยังได้เผยสเปคล่าสุด คือจะจัดหนักให้แบตเตอรี่มามากถึง หกพัน มิลลิแอมป์ใช้ชิปซีรีส์ gaming อย่าง MediaTek Helio จี แปดสิบ ให้แรมมาที่ สี่ กิก พร้อมรอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก มีหน้าจอแสดงผล Super AMOLED ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว คมชัดระดับ เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate สูงสุด เก้าสิบ เฮิรตซ์ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M ยี่สิบสอง จะมีราคาที่ยุโรปอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้าจุดเก้า ยูโร หรือประมาณ เก้าพันสองร้อย บาทครับ ซึ่งปกติแล้วราคาที่ยุโรปจะสูงกว่าแถบเอเชียประมาณ สองถึงสามพัน บาทนะครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปแล้วครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะเปิดตัวเมื่อไหร่กันนะครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ